สวัสดีแฮมสเตอร์ที่มีความรู้ด้านการเงินทั้งหลาย เทคโนโลยีกำลังทำให้เราทึ่งอยู่เสมอ โดยเฉพาะกับความก้าวหน้าล่าสุดใน AI แต่การพัฒนานวัตกรรมแบบนี้ช่วยเราในกลยุทธ์ทางการเงินได้ยังไงบ้าง วันนี้ผมได้เลือกคลิปเกี่ยวกับหัวข้อนี้โดยเฉพาะ และไม่ใช่เรื่องของผู้ใช้ทั่วไปที่ผสมผสานกับ AI กับการเทรด เรากำลังพูดถึงบริษัทใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ มาฟังกัน ถ้าคุณ ใส่เงิน 1 ดอลลาร์ใน
If you put a dollar in S&P 500 in 1988, it's $42
S&P 500 ในปี 1988 ตอนนี้มันเป็น 42 ดอลลาร์ถ้าคุณใส่เงิน 1 ดอลลาร์ใน Berkshire Hathaway กับ Warren Buffett ตอนนี้มันเป็น 154 ดอลลาร์
Hathaway with Warren Buffett, it's $154 today.
แต่ถ้าคุณใส่เงิน 1 ดอลลาร์ใน The Medallion Fund ในปี 1988 คุณรู้ไหมว่าตอนนี้
But if you would have put a dollar in the Medallion Fund in 1988, you know how much it's S&P?
มันมีค่าเท่าไหร่ เ ท่าไหร่ 44,000 ดอลลาร์ พวกเขาใช้ AI ได้ดีมาก
$44,000. They crushed it.
นั่น คือ AI ลับที่พวกเขาไม่ให้ใครเข้า ถึงและคุณรู้ไหมว่าพวกเขาพูดอะไรในปี 1995 พวกเขาบอกว่าเราไม่รับเงินใหม่ในกองทุนนี้อีกต่อ
AI is a Let me go back to 1995. So we're not taking new money anymore in this fund.
ไปคุณรู้ไหมว่าพวกเขาทำอะไรในปี 2005 พวกเขาโทรหาลูกค้าทุกคนแล้วบอกว่า
You know what they did in 2005? They called all their clients and said, hey, take your money out, moving forward.
เฮ้ยถอนเงินออกไป ในอนาคตกองทุนนี้จะมีไว้สำหรับพนักงานปัจจุบันและอดีตเท่านั้น พวกเขาค้นพบอะไร ว้าว มันเหมือนมีกลิ่นการสมคบคิดเลยใช่ไหม กองทุนลับนี้คืออะไร ตอนนี้ผมก็อยากร่วมด้วย แต่เอาเถอะ พวกเราก็มีชุมชนแฮมสเตอร์ใหญ่ที่นี่ แล้วเรายินดีต้อนรับคนใหม่อยู่เสมอ แต่จริงๆ แล้ว การก้าวหน้าใน AI นั้นน่าทึ่งอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่การขอให้บอทคำนวณตาราง Excel อีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือที่มีพลังอย่างแท้จริงในเรื่องการเงิน เพียงจำไว้ว่าควรเติบโตไปในทิศทางนี้ แล้วเรียนรู้การใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะถึงแม้เครื่องมือจะเจ๋งแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์ ถ้าไม่ได้ถูกใช้โดยผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมล่ะ อย่าพลาดผลงานใหม่ๆของเราเพื่ออัปเดตนวัตกรรมล่าสุด เจอกันในคลิปครั้งหน้า แล้วจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว